เฮ้ยโยสวัสดีครับ ก็อยู่ในเกม NewZ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะไปเปิด AirDrop กับกล่องโคมนะครับ ผมมี AirDrop กับกล่องโคมนะครับ ก็เปิดกันสักห้าลำนะครับ ใครจะซื้อ AirDrop ก็ทักมาได้นะครับ ลำละสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ มีขายเรื่อยๆนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมจะเปิดในเซิร์ฟฟาร์มผมเองนะครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผม <coughs> นะยิงปืน เฮ้รีวิวไอไม กดใช้ไปละโคตรเท่ครับผม โอเค กด AirDrop ก่อนแล้วกันนะครับนะ อยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้โอเค เปิด AirDrop หนึ่งครั้งเราก็จะเปิดกล่องโคมหนึ่งกล่องนะครับผม เอส พี ครับ โอเค เดี๋ยวรอ AirDrop มา เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ นี่ก็ประมาณนี้ครับผม ไอ เอ็ม ไอ นะครับ เดี๋ยวรอกันนะครับ ตอนในเกมมันมืดด้วยแหละ ผมมาอัดตอนในเกมมันมืดนะ โอเค มา คาตานะ ดอลลาร์ ดอลลาร์ก็ จะเกลี้ยงละ มันอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ จี ซี อ่ะยังเหลืออยู่นะครับนะ ใครจะเอา จี ซี ก็ทักมาได้นะครับนะ ห้าลำก็พันกว่าบาท ใครจะซื้อมาเปิดก็ทักมาได้ ผมมีจำหน่ายนะครับ AirDrop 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 อ่า Heavy ตัวนั้นก็ขายเอาแล้วนะ สองพัน เอ็ม นะครับนะ โคตรดีบอกเลย อู้ custom มาครับผม custom ก็โหเป็นร้อย เอ็ม ครับ เป็นร้อย เอ็ม อยู่ custom มา Heavy ก็ต้องมาเลย Heavy ธรรมดา โอเค ฮึบ ปืนพกครับ เปิดกล่อง airdrop ก่อน โอ้โห กล่องโคมสองกล่องครับผม อย่าง อย่างสุดอะบอกเลย กล่องโคมสองกล่องอะ กล่องละแปดสิบกว่า เอ็ม กล่องละร้อยหกสิบกว่าบาทเลยวะ กล่องโคมเนี่ย แปดสิบ เอ็ม ป่ะวะ จำไม่ได้ว่ะ market เฮ้ย ไม่ใช่แปดสิบ เอ็ม แปดสิบบาท สองกล่องก็ร้อยหกสิบ ก็เหมือนได้ค่า airdrop แล้วจริงๆ ลำนี้ กล่องโคมมาอีกอะโอ้โห ไม่มาว่ะ โซลาริอาจจะได้ของดีก็ได้นะ ใครจะไปรู้ สลับมา เปิดสักกล่อง ฮึบ ดาบ กล่องนี้ผมเปิดเลยนะ โอ้โห ดากอนว่ะ เอาเว้ย รอ airdrop ลงครับอีกแป๊บเดียวไม่กี่ลำ ลำที่สาม อืมกล่องทอง กล่องคลี่ครับผม โอเคเอาไว้บนบน Infinity อ่ะผมอยากได้ปีก Infinity อ่ะเออ อ่า นี่น่าจะเป็นกล่องดีๆอ่ะ โอ้โหกล่องฟันดราก้อนผมเปิดเลยนะครับ ฮึบ โอ้โห อาร์ เก้าสาม กล่องฟันเหรอ กล่องฟันฟันหล่อปะเนี่ย ไหนวะ กล่องสุดท้ายมาแล้ว อืม โอเคมา โอ้กล่องทองอีกวะ เอส วาย เอ็กซ์ ก่อนแล้วกันนะครับนะอึ๊บปะเฮ้ยอ่ะ อึ๊บปะเฮ้ยอ่ะโหแล้วก็นี่กล่องนี้ต่อ โอเค Infinity ไปไว้บนๆหน่อยเว้ย เอากล่อง เอเลี่ยนก่อนนะครับ โมซิน โหคาริมบิด heavy ไหม เอ็ม หนึ่ง heavy โอ้โห <coughs> เฮ้ย เอาไงดีวะ โคมแล้วกัน ขวานครับ อือหือต้องใช้สูตรนี้แล้วแหละสูตรเก็บแล้วเปิด ฮึบ อือหือ ขอ heavy แบบธรรมดาก็ได้นะจริงๆอ่ะไม่ต้องไปปลีกอะไรเงี้ย ฮึบ โห วี เอส ว่ะ ฮับปะเฮ้ย แต่ heavy ธรรมดาก็ออกยากนะ โหอาร์มทู โหไม่ออกเลยว่ะ ของทองอะ โมโตครับผม อืมโมโต ฟันนะครับ วัตวูด ไม่เขาไม่เล่นกันแล้วไอ้ไอ้บ้า พิง ปืนพก <coughs> พิง ไอ้บ้า โซลารี่ครับผม ซิกมีแล้วอะดิ หมดแล้วเหรอโซลารี่ มีกล่องเดียวเลยนะ กล่องเนี้ยได้อะไรวะ โอ้โห เหมือนจะเกลือแดกว่ะ กล่องโคมไม่ได้เลยดีๆเลยเว้ย เอ็ม ไอ เอช พี มีแล้วอ่ะ มีแล้ว เนี่ยมีหมดแล้วเนี่ย โหไม่ได้เลยดีๆเลย นี่เฮฟวี่ไม่หลุดเลยเว้ย เศร้าใจดูดิเฮฟวี่ไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โคมเกลือจัด เอาสูตรนี้เลยนะครับ สูตรนี้ผมทำมาตั้งแต่สมัยแบบ ยังวัยละอ่อน เออ มันมันคือความหวังหมู่บ้านครับผม ปึ๊บ เอ็ม สี่ มันคือความหวังหมู่บ้าน <laughs> ไม่ได้เลยเลย ดูดิ ฮึดซะโอ้โหมันออกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอกาสออกของดีๆอ่ะ ดูดิ ดูดิ บ้าบอ โอ้โห ตายละ ดวงคุณได้ใช้ไปหมดแล้วนะครับในคลิปที่แล้ว จริงๆอืมกล่องสุดท้ายก็ไม่ต้องสืบครับผม ว่ามันจะคืออะไร เชี่ย คอสโบทั้งนั้นเลยอ่ะ โห ไปแล้วครับผมเศร้าใจอ่ะ จะร้องไห้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม <laughs>